สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมภูวนาถแก้วปรัง 5U9 วันนี้วันอะไร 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 วันนี้วัน Happy ดีป้า Happy ดีป้า Happy ดีป้า คนที่รู้ก็รู้ คนไม่รู้ก็ไม่รู้ Happy ดีป้าคืออะไร
วันนี้มาทำอะไร วันนี้มาทำอะไร วันนี้มานำเสนอของครับนำเสนอของของใคร ของคนรู้จัก ของคนรู้จัก อันนี้นี่มันคืออะไร มันคือนกฮูก นกฮูกไว้ทำอะไร แขวนผนังตกแต่งบ้านครับ แขวนผนังตกแต่งบ้าน หรือจะไปแขวนคอก็ตามใจ มันคือนกฮูกมองไกลๆใหญ่ไหม ใหญ่เท่าหน้า มันคือนกฮูกใหญ่เท่าหน้า ฝีมือใคร ฝีมือ คุณ สุชีลา สุชีลา เวียงเชียงรุ้งเชียงราย สนใจติดต่อมา สนใจติดต่อมา แต่ไม่บอกนะว่าติดต่อยังไง แค่ขำๆครับ นกฮูก อันนี้ครับทำด้วยผ้าเศษผ้านะ ผ้าเศษผ้าไหม แบบนี้ก็เรียกผลิตภัณฑ์แนว เศรษฐกิจหมุนเวียนครับ Circular Economy Product สนใจติดต่อมา สนใจติดต่อมา แต่ไม่บอกนะว่าติดต่อยังไง <laughs> มีอะไรอีก มีอะไรอีก อู้ นกฮูกเล็กครับ นกฮูกเล็ก เมื่อกี้นกฮูกใหญ่ ตอนนี้นกฮูกเล็ก นกฮูกเล็ก มีอีกไหม มีอีก มีอีก สองตัว <laughs> มีอีกไหม มีอีกไหม มี นกฮูกสามตัวแล้ว มีอีกไหม มีอีกไหม <laughs> หนึ่งตัวใหญ่ สามตัวเล็ก สนใจติดต่อมา แต่ไม่บอกว่าติดต่อไง happydepa happydepa ไม่บอกนะว่าติดต่อยังไง <laughs> เมื่อกี้นกฮูกผ่านไป เอาอะไรต่อดี อะไรต่อดี กระเป๋าครับ กระเป๋า กระเป๋าผ้าปักมือ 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 ให้ดูขนาดว่ามันใหญ่นะ มันใหญ่ กระเป๋าผ้าปักมือ ราคาเท่าไหร่ ไม่บอก มีอีกไหม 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 เดี๋ยวค้นหาครับ ค้นหา อู้ ย่ามครับ ย่าม ย่าม ย่ามผ้าปักมือ ย่ามผ้าปักมือ อู้ ด้านหน้า ด้านหลังไม่เหมือนกัน แต่ละอันเป็นสินค้าชิ้นเดียวในโลก เพราะมันไม่เหมือนกัน ย่ามผ้าปักมือแล้วมีอะไร อู้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ล้วงมาอีกแล้วครับ กระเป๋า กระเป๋าอีกแล้ว กระเป๋าผ้าปักมือ ทางนี้ก็สวย ทางนี้ก็สวย <laughs> มีอะไรอีก มีอะไรอีก มาอีกแล้ว มาอีกขนาดครับ กระเป๋าผ้าปักมือ นี่ หลายขนาด กระเป๋าผ้าปักมือ ฝีมือชาวยอง บ้านสันทางหลวง เชียงราย <laughs> มีอีกไหม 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 มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอะไรดีอะไรดี เป้ครับเป้เป้ <laughs> เป้อันนี้เป้แม่สายนะครับเป้แม่สายเชียงรายเป็นเป้ยีนเล็กๆมีพับปักพับปักนี่ สียีนครับสียีน มีอะไรอีกมีอะไรอีกมี นี่สีอ่อนครับนี่เป้อีกแล้วใบละอุ้ยใบละ100เดียวครับใบละ100เดียวสนใจติดต่อมาติดต่อยังไงไม่บอกโชว์ขำๆครับ <laughs> มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มี อู้ สามสีแล้วครับสามสี สีดำ สียีนอ่อนสียีนแก่มีอีกไหมมีอีกไหม มาอีกแล้วมาอีกแล้วมีอีกไหมมีอีกไหมมีครับไม่นี่ครับชามันคือชาอะไรเขาเขียนว่าชาจักรพรรดิชาจักรพรรดิหอมหอมหอมชุ่มคอหอมชุ่มคอมีอีกไหมมีสองห่อมีอีกไหมมีอีกไหมมีสามห่อสามห่อมีอีกไหมมีอีกมี สี่ห่อสี่ห่อมีอีกไหมมีอีกมี ห้าห่อห้าห่อมีอีกไหมมีอีกไหมมีหกห่อหกห่อมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ชาจักรพรรดิข้างในเป็นชาอะไรเขาว่าเป็นชากาขาวกับชาหอมหมื่นลี้สองอันผสมกันโดยสูตรพิเศษทำโดยพี่เอื้อพี่เอื้ออยู่ไหนพี่เอื้ออยู่ พี่เอื้ออยู่ไหนพี่เอื้ออยู่ ดอย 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 ดอยปูดอยปู พี่เอื้ออยู่ดอยปูเชียงราย ซองหนึ่งถูกครับราคาถูกขายไหมขายติดต่อมาสนใจติดต่อมาติดต่อไงไม่บอกโชว์ขำๆ <laughs> วันนี้วันอะไรวัน happy ดีป้า happy ดีป้าผมปูนาดแก้วปรางก็ ทำ YouTube ขำๆขำๆไม่มีอะไรทำขำๆขำๆ happy ดีป้า
อืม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 
happy ดีป้า